สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหรือจะลองวัดศาสตร์ เป็นคลิปที่ผมจะมาสอนลง skin Minecraft หนึ่งจุดไม่ใช่ดิ ศูนย์จุดสิบจุดห้า นี่นะครับ ผมจะให้ดูก่อน ยังเป็นสตีฟผู้ห่วยอยู่เหมือนเดิม จากนั้นกดตรงไขควง Launcher อะไรวะ อย่าไปสนใจอัปเดต skill มินิเพย์ ผมจะใช้เบราว์เซอร์ปกตินะครับ จากนั้นกด skill อาจจะไวไปหน่อยนะครับ เพราะผมรีบร้อน J ใครจะใช้ ไอ ดี นี้เล่นก็ได้นะครับ password ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เลือกไฟล์ เลือก skill ที่คุณต้องการลงนะครับ ผมจะใช้ไอ้อันนี้ จำชื่อ ปล่อยมัน อย่าไปสนใจ กดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้ skill มันติด อย่าลืมกด subscribe คลิปของผมด้วยนะครับ และมีคำติชมอะไรก็บอกได้ ถึงจะสอนเร็วไปหน่อย แต่ก็คงจะรู้เรื่องกันนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดให้ผมด้วย ไม่งั้นผมงอนนะ ไม่ลงให้อีกเลยนะ งั้นนะเนี่ยครับ เวลาสมัครต้องสมัครเซิร์ฟนี้ สมัครก่อน แล้วก็ตามด้วย Gmail แล้วก็ล็อกอินนะครับ อ่ะ ไม่ติด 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 อืม ทำไมไม่ติดวะ ทีแม่งทำเล่นสึกติดสัก งั้นก็รอให้มันติดเองนะครับว่างั้นนะ บ๊ายบาย